ก็งานผลก็ออกมาสำเร็จไปด้วยดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยณวันนี้นะคะในเวลานี้ก็
นะครับ ส่วนต่างๆนะครับที่มาช่วยกัน ดับไฟป่านะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะครับจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลาสามวันนะครับก็ขอขอบคุณ กองทัพเรือนะครับขอขอบคุณเทศบาลเกล็ดแก้วนะครับขอขอบคุณกรมป่าไม้โดยสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่เก้านะครับขอขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ ได้สนับสนุน เฮลิคอปเตอร์นะครับในการดับไฟนะครับรวมถึงทางฝ่ายปกครองนะครับแล้วให้เห็นถึงทุกๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายต่างๆที่มี สรรพกำลัง ให้การดับไฟป่านะครับประสบความสำเร็จนะครับและในวันนี้มีไฟป่าแล้วก็ได้เกิดการ อาจจะเป็นไฟป่าที่ใหญ่ที่สุดนะครับของในบริเวณเขากระทิงนะครับก็อยากจะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ นำเอาประสบการณ์ในคราวนี้ครับไปทำเป็น บทเรียนนะครับแล้วก็ถอดบทเรียนออกมาเพื่อที่เราจะ อาจจะมีการพูดคุยกันในระหว่างทางพวกเรานะครับก็ได้ทำกันอย่างเต็มที่นะครับกันอย่างดีนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากในหน่วยงานของท่านต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากแล้วก็ขอปิดนะครับสถานการณ์นะครับเอ่อ อุบัติ
ค่ะสนับสนุนสนับสนุนทั้งข้าวนะคะทั้งสถานที่ขอบคุณมากๆค่ะ ตั้งเสาปักหมุดไว้บนเขาซึ่งตรงนี้ที่เราทราบกันอยู่ทางกองทัพค่ะ
ใช่ครับ อธิบดีถ้าเป็นอธิบดีอยู่เขตโซนสงวนนะครับเราก็จะขอเขตมาอยู่ที่เขาในการหลังแล้วเรามาตรวจก็จะมีการบุกรุกเป็นประจำนะครับซึ่งบางทีเราก็ได้รับการร่วมมือจากท้องถิ่นบ้างอะไรบ้างที่จะแจ้งแล้วก็มีหน้าที่ในการที่ ที่เกิดขึ้น ตรงนี้ที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการทำให้เกิดไฟไหม้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการแจ้งความร้องทุกข์ต่อไปครับ
ในในจุดที่ภาพถ่ายมันมันไม่ได้บอกชัดนะว่า ว่าตรงจุดที่เกิดเหตุอ่ะเอ่อ ไอ สายยางอ่ะ ว่ามันอยู่ในในข้างในหรือข้างนอก
ครับเดี๋ยวต้องไปดำเนินการเก็บรายละเอียดทำแผนที่นะครับดูขอบเขตว่าอยู่ในพื้นที่ตรงไหนตำแหน่งอย่างไรที่มีความถูกต้องสูงนะครับ ที่จะดำเนินการ
เพราะว่าณพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของกองอสังหาริมทรัพย์ฐานทัพเรือสัตหีบส่วนหนึ่งเป็นของกรมป่าไม้ที่ใช้ระเบียบของป่าไม้
คือในส่วนของเขตโซนสงวนนะครับ
ใช่ไหมครับ
กฎหมายของป่าไม้เนี่ยแทบจะไม่ไม่ได้ใช้ในเขตโซนสงวนเลยนะครับเพราะเนี่ยที่มีการมาใช้ก็ต้องขออนุญาตกองทัพเรือเพื่ออนุญาตให้ใช้เช่นเดียวกันนะครับในการดูแลนั้นเป็น
ไม่ได้ใช้
ทางหน่วยงานที่ขอใช้เป็นผู้ดูแลครับผมครับ
นั้นนั้นอีกประเด็นหนึ่งครับถ้าเกิดไฟไหม้ณบริเวณนี้นะครับ สิ่งหนึ่งเทศบาลเนี่ยจะเป็นหน่วยหน่วยแรกที่เข้าไปนะครับ นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็อาจจะแจ้งทางป่าไม้ร่วมด้วยเผื่อเผื่อมาช่วยกันดับไฟนะครับเพราะเป็นคนชำนาญในพื้นที่นะครับเท้านะครับผมว่าดับยากนะครับต้องมีความชำนาญใช้อุปกรณ์ที่ที่เล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็ความชำนาญเฉพาะบุคคลเข้าไป ถ้ามีโอกาสนะครับเทศบาลก็ยินดีที่จะเป็น คนกลางให้นะครับในการประชุมต่างๆที่จะเกิดการใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางหากหากเกิดปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเชิญทางอำเภอมาร่วมรับฟังด้วยนะครับเพื่อจะได้ไปในทิศทางเดียวกัน
ก็จะมาเก็บข้อมูล แล้วอาจจะมีการลงทุกกล่าวโทษในส่วนนั้น
ได้ครับ
ก็เลย ที่บอกว่าจะนัดหมายพรุ่งนี้ที่ผมมาไงครับ
ได้ครับ ก็ถ้าท่านจะมาพรุ่งนี้ก็เดี๋ยว
ชัวร์หรือเปล่า
ก็ได้ก็ถ้าแล้วแต่ทาง
หนึ่งสองสาม